สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้มีพระมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะ มาครับ สามองค์นะครับผม องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ พิมพ์สวยนะองค์นี้เนื้อจัดด้วยนะครับผม ฐานนี่สำคัญเลยนะ ฐานไม่เป็นนี้เลยนะ บางขุนพรหมนะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับผม ตุบตับเลยนะ แกร่งดีจังนะครับ มีกรวดเทานะ บางขุนพรหมมักจะมีกรวดเทานะ องค์ไหนที่เนื้อจัดๆนะครับผม พิมพ์สวยนะครับ ชมด้านข้างนะครับผม นี่เปิ๊กปักเลยครับผม เขาจริงนะ <coughs> เปิ๊กเลยนะ มีเนื้อเน่านะครับ บางจุดเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อเน่านะ ตรงนี้น่าเป็นคราบจากที่เขาเลี่ยมใช้นะครับ เปิ๊กเลยนะ พระไม่มีซ่อมนะ เอฟ ซี สวยดีนะ เนื้อจัดมากเลยนะครับผม องค์นี้เอา สามพันห้าร้อย นะครับผม เอฟ ซี นี่ฮะ เนื้อจัดนะครับ เก่าจริงนะ พระเก่า พระเก่าเก็บ แห้งๆแต่ส่องมันนะครับผม นี่ เปิ๊กเลยนะ พิมพ์สวยด้วยครับ นี่ สามพันห้าร้อย นะครับผม ไม่แพงนะครับ ราคานี้ พระไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะนะครับผม อ่ะ องค์ที่สองนี่ล้างแล้วสวยนะฮะ ตรงนี้เป็นเกศบัวตูมนะครับ บางขุนพรหมนะ นี่ มีคราบกรุบางๆนะครับ นะ มีนะ นะ คราบกรุบางๆ คล้ายๆพวกกรุเจดีย์เล็กนะครับ คราบจะไม่หนามากนะ เนื้อนี่มันเลยนะ แกร่งแห้ง หนึกนุ่มนะครับ พร้อม นะฮะ ครบเลยนะ สองมันนะครับ มีบิ่นเก่านะ เนื้อตรงบิ่นนี่มันมากนะ นะครับ บิ่นเก่า ข้างสวยนะครับ ถ้าไม่บิ่นนี่สวยมากตรงนี้นะ พระไม่มีซ่อมนะครับ นี่ เห็นไหม มีคราบกูบางๆนะครับ นี่ เปิ๊กเลยตรงนี้นะ เห็นไหม อืม น่ารักนะตรงนี้ หลังสวยนี่ มีคราบกูบางๆนะครับผม เนื้อมันดีจังนะครับ ปึกปักเลยนะ นี่ตรงนี้มีคราบกุยหน่อยไหม เนื้อจัดนะองค์นี้นะ เกตบัวตูมบางขุนพรหมองค์นี้เอาไป สามพัน นะครับ บินนิดหนึ่งนะไม่ใช่ปัญหานะครับ นะฮะอยู่มุมด้านล่างนะครับถ้าด้านบนนี่ จะไม่ค่อยสวยแต่ด้านล่างไม่เป็นไรนะนะครับเราใส่ตลับปุ๊บก็มุมพอดีนะไม่ค่อยเห็นนะ สวยนะตรงนี้น่ารักนะ เอา สามพัน นะครับผมลดหลั่นลงมานะครับ ตรงนี้เป็นทรงเจดีย์นะครับ ตรงนี้เนื้อจัดเหมือนกันนะ เนื้อแกร่ง มันนะครับ โซนกระดูกนะแต่ส่องมันนะครับมีความหนึกความนุ่มในตัวนะครับไม่ได้แบบ แบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไม่ได้แบบ ส่องแล้วมันยังมีความแบบนะนะครับบอกไม่ถูกนะ ส่องแล้วมันนะครับ นะ ไม่ใช่ส่องแล้วไม่เจออะไรเลยนะนะครับมันมีเนี่ยมวลสารเล็กๆนะครับ พวกเกสรดอกไม้อะไรต่างๆนะครับมีนะเห็นไหมเป็นจุดเล็กๆเห็นไหม นะครับมีนะ พระโซนแก่ปูนเนื้อแกร่งโซนกระดูกก็จริงนะแต่ส่องน้ำมันนะครับ <coughs> นี่ด้านข้างนะเห็นไหม ด้านข้างเนื้อจัดมากนะครับเห็นไหม ปึ๊กปักเลยตรงนี้นะ เอา สามพัน เท่ากันนะครับตรงนี้นะเห็นไหมเนื้อจัดเห็นไหม หนึกหนึกนุ่มๆนะ อืม เห็นไหมนี่มีมวลสารนะครับ ไม่ใช่ปูนอย่างเดียวต้องมีมวลสารด้วยนะมีความเก่ามีร่องรอยการหดการ ยุบการย่นการแยกตัวมีนะครับผมธรรมชาติดีด้านหลังสวยนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมหลังหนึกเลยนะนุ่มนะ หน้าดูแกร่งหลังมีหนึกนุ่มนะครับผม พระมีลั่นบ้างมีลานบ้างนะครับตามกาลเวลาเนาะนะครับพระมีอายุนะครับผม ไม่ได้สวยวิดวาดนะนะครับแต่ว่ามีบางอย่าง ที่ มีเสน่ห์นะครับในการสะสมพระสมเด็จเนาะก็ต้องอย่างนี้นะ ต้องเก่าต้องมันนะครับต้องหนึกต้องนุ่มนะนะครับ เอฟ ซี นอกจากพิมพ์สองแล้วเนาะ เอา สามพัน นะครับผมนะชอบก็ทักมาคุยกันนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะราคานี้ เอากันแค่ชอบนะครับนะประกันไม่ได้เนาะต้องดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้ดูให้รักและทักมาเนาะครับผม โอเคนะครับ เอฟ ซี สามองค์นะครับผมราคาบอกไปแล้วนะทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ